จัด อันนี้เขาไปตัดต่อได้เหรอวะ
ได้ ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามคลิป ดี ไอ วาย คลิปต่อไปเลย
สวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวย ชาวเอทุกท่านนะครับ วันนี้ยูทูบเบอร์ มันดีเวอร์คนล่าสุดของเรา ไม่มีใครที่ไหนครับ ซี อี โอ เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรสนุกสนุกนะฮะเอ่อเดี๋ยวพา ไป ทำกัน ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็ ทำตามมาตรการป้องกันของทางบริษัทเราให้เข้มข้นนะครับ อันนี้วันนี้ถ่ายทำหลังบ้านเลย ตอนแรกจะออกถ่ายทำ นอกสถานที่ อ่ะ วันนี้เดี๋ยว พาไปทำอะไรสนุกสนุก ติดตามกันไปเลย เอา อันนี้กล้วยหลังบ้าน กล้วยหลังบ้าน เดี๋ยววันนี้ เรามีวัตถุดิบแล้ว เดี๋ยวจะไปทำอะไร วันนี้ต้องต้องตัดตัดตัดกล้วยขมน้ำก่อน โอ้โห จะตัดยังไงเนี่ย อันนี้ปลูกเองนะครับ โอ้ ช่างช่างภาพรับทั้งหมดเลยนะ เยี่ย เละว่ะ โอ้โหเป็นไปเป็นไปตามเป็นไปตามคาดนะครับ เละ โอ้สุดยอดเลย วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ พี่เชียงช่างภาพนะครับโอ้ยขาดสองท่อนนะ อ่ะโอ้ได้มีรังนกมาด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด กล้วยสวนนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว เนาะ เผลอไปหนูเอาไปกินเยอะแล้ว เพราะมันมันลิงก์กับ YouTube อยู่แล้วมัน
อือฮึ
ต้องถ่ายอยู่วะ <laughs> โอ้กล้วยใหญ่ โอ้โห กล้วยสวนนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่ กล้วยสวนนี้โอ้ย อุปกรณ์ลูกชายเต็มโต๊ะเลย กล้วย กล้วยซุกตั้งหลายแม่น อืมทำไงนะ ต้องต้อง อันนี้ก็ไม่ค่อยสันทัด เรื่องกล้วยนะครับ มีอุปกรณ์เสริม นี่ เจอของใหญ่ นี่ หมู อันนี้ปกติไว้ทำสวนมะนาวนะครับ แต่ที่นี้ อึ๊บ เงียบ โอ้โห เจอของใหญ่ เจอของใหญ่ใช้ไหลกว่าเก่า อันนี้เจ้าของช่อง ซี เอ็ม เค มาช่วยถ่ายทำนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ท่านสจ เซียงนะครับ ลงสมัครหลายสมัยแล้วไม่ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นผู้บริหารใหญ่ของ บริษัท ฮอทดอกฟาร์มาซีของเรา เสียงเอฟเฟกต์นะเสียงเงียนเงียนเงียน
อืม
โอ้สุดยอด เยอะเยอะนะ ฮึบฮึบฮึบ เยอะสิบบาท เจ้าของสวนมาเอง สิบบาทนะ สิบบาทสิบบาท วีละสิบบาทพอค่าน้ำเลยวีละสิบบาท ให้ดู ตอนนี้เป็นพระเอก เอ วี ให้ลุงเซียงหน่อยนะ อึ๊บ ลุงเซียงทำลุง ไปถ่ายทำลุงพลลุงเซียงไม่ดัง บอกให้มาถ่ายทำลุงคม ดัง
จะขายไฟนี่
ดังเขาเรียกอะไร
ยูทูบ
เออ ดังดัง
โอ้แมว
ดังปังปังปีนาศ ดังปังปังปีนาศ
แมวตัดครีมใหญ่จะตายเจอตัด
เอา วีละสิบบาทนะซื้อบ้านเลยบ้าน เสียคมบ้านนี้
อืม
อึ๊บ อันสุดท้ายใหญ่เว้ย แน่นอนโอ้คาบู ถ่ายทำคาบูนะโอ้หักซ้ำ ยกขึ้นมาคาบู
ในตัดหัวอันในตัดเลือดมาตัดเจ๊ ไปต่อย
อุปกรณ์เราเยอะ
อันนั้นยังไม่ได้ขาดได้
มีดฟันเลย อ่าสวยงามพระรามแปดนะครับ
ไม่เห็นได้กินได้วะ
โอ้โห ยัน โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว อ่ะ อย่าลืมนะครับกล้วยใหญ่ๆยาวๆสวยๆกินแล้ว สบายปากสบาย รูทวารของท่านนะครับแก้กระเพาะแก้ลำไส้อะไรเนี่ย มาที่นี่เลยกล้วยเสี่ยคมเขาอร่อย และอย่าลืม กด ไลค์กดแชร์ช่อง ซี เอ็ม เค Channel อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมาก